ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาหา แม่ฝันแม่นหรือว่าป้าฝันแม่นนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผม ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางจากป้าฝันแม่นกันครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้ตามมาถึงบ้านเลยนะครับผม
อืม
คุณป้าฝันแม่นนะครับ ว่าจะมาสอบถามแนวทางนะครับ ว่าเข้ามากี่งวดแล้วครับผม
เข้ามาแต่งวด61จ้ะ
ก็อืม
ต่อมาก็ มาเข้ามา50ต่อมาก็งวดที่ออกนี่75งวดที่3
งวดที่สามเขามาได้สามงวดแล้ว
แม่น
อืมเขามาตลอดตัวนี้ได้งวดละหลายปานใดครับ
มีแต่คนอื่นซื้อ
โอ้
จ้ะ
อืมเป็นคนบอกและคนอื่นซื้อ
จ้า
อืม
จ้า
ครับ
มีแต่ผู้อื่นได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อ
แม่นจ้ะ
เป็นเลขความฝันแหละครับแม่
ความฝันจ้ะ
ครับ อืม
งวดที่สี่นี่ฝันต่องวดเลย
โอ้ฝันแล้วงวดที่สี่ก็ได้
ฝันแล้ว
โอ
โอ้
อืม้
ฝันว่าเทวดาเพิ่นโปรดของมาให้
อืม
อยู่เทิงฟ้า
ครับ
ทิ่มมาให้ว่าซั่นเต็มกระตา
โอ้
เป็นเงินอัน เพิ่นมัดใส่คือจั่งกระพึดแหมหมากกระพึดนี่แหม
มัดใส่
หว่านเพิ่นหว่านมาให้จั่งซั้นล่ะ
โอ้อั่นกะละพึกกันน่ะ
จ้าหว่านลงหว่านลง
อืม อืม
เก็บไปสิหมดยามใดเพิ่นก็หว่านลงสามเที่ยพู้นน่ะ
อืม
เต็มกระตา
อืม
ได้แล้วเพิ่นก็ลงมาหาเดะบัดนี้
เออ
อืม
เพิ่นว่าอั่นมาหาพ่อขึ้นดูว่าซั้นเพิ่นได้เป็นเทวดาลงมาบัดนี้
อืม เออ
ครับ
จ้า เพิ่นน่ะเป็นเทวดานุ่งบ่เคยฝันบ่เคยเห็นเนาะหัวแหลมๆเป็นนุ่งชุดขาว
เออ เออ
ผ้ากระเบนบ่เหรอ เป็นนุ่งผ้ากระเบน
อืม
อืม
ย่างมาหาเราแหมมาถาม
อืม เพิ่นถามว่าจั่งใดน้อบัดน้อ
เพิ่นถามว่ามาเอาพ่อไป หิ้วมาหันหามพ่อไปไว้ตั่งเนี่ยเป็นเตียงเป็นบังหั้นนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ก็เลยมาหาม
เออเออ หามเพิ่นไป
หามมาว่าหามกาไปไกลแล้วบัดนี้อั่นจะไปวางไว้ไสล่ะพ่อว่าซั่น
เออ
ก็เว้าเพคะหั้นตั่วว่าซั่นเนาะ
โอ
ก็เลยเว้าเพคะนำเพิ่น
้
เออโอ้
อืม
บ่เคยจักเที่ยบัดเกิดมา
เออโอ้ โอ้อืม อัน
ฝันมื้อต่องวดน่ะ
เพคาว่าติ
เออเว้าเพคะกับเพิ่นพู้นเด้
โอ้
กับ
อ
โอ้
เทวดาบ่ครับ
แม่นเว้ากับเทวดาแม่เว้าน่ะ
โอ้ครับผม
อืม อืม
งวดที่แล้วเข้าตัวใดค่ะเลข
งวดอันน้องดอกว่าก็75เด้
โอ
โอ้ฝันว่าจังไดงวดที่แล้ว
้
เอาเอ้ยก็ขี่รถเจ้าของลงน้ำหั้นแหล้ว
บ่โอ
อืม้
ฝัน
ขับเองเลยบ่
ก็75นี่
บ่ขับไปเองเลยบ่ที่ว่าลงน้ำ
กับอันแฟนนี่ล่ะ
โอ
อื้ มครับครับ
อืม
จ้า
อืม
ทุกวันนี้ก็เลยฝันเห็นเทวดา
อืม
จ้า
ครับ
เพิ่นเหาะลงมาบ่คือจั่งใด
เพิ่นเหาะลงมาแต่เทิงฟ้า
เหาะลงมาเทิงฟ้าอืม
ที่แรกเพิ่นก็โปรยให้เราอยู่เทิงฟ้าพู้นเนาะ
โอ้
ครับ
โอ้โอ้เพิ่น
ก็คือเป็นเงินเหรอครับหรือว่า
เป็นเงิน
โอ
ครับ
้
เงินเก่าบ่รึเงินใหม่เงินนั่นน่ะ
โอ้
อันแบบเพิ่นมัดคือจั่งข้อยเว้าหั้นล่ะ
ครับ
อ๋อ
มัดคืออันประพฤติขนาดบ้านประพฤติน่ะ
เออๆๆๆๆๆ
ครับ
เก็บใส่เก็บใส่เต็มกระตาใหญ่
เออ ได้เต็มตาเลยน่ะ
ว้า
ๆ
ป๊าดโธ่
ผู้ฝันดีนะครับ
เก็บผู้เดียวเดะนี่
เออบ่มีคนมาญาดเลย
ครับ
บ่มีคน
อื
อืม
ม
ป๊าดโธ่อืม
เออ บัดนี้เพิ่นว่าอันแบกอันหามพ่อไปไว้ดูว่าซั่น
อือ
ครับ
เอาไปไว้ไสล่ะพ่อ เฮาแบกไปไกลแล้วเว้ยเอาไปไว้หม้องเก่าว่าซั่นหม้องเก่าจั่งใดคือไกลมาแล้วคือเมื่อยแท้
อืม
เอาไป
อืม
เอาไปไว้หม้องเก่าว่าซั่น
ไว้ที่เก่า
ไว้หม้องเก่า
เอ้า
ตีเป็นตัวใดน้อบาด
มันเลขตัวเก่าบ่น้อ
มันจะไม่ออกตัวเก่าเหรอครับเนี่ย
ก็ยังว่าบอกเพิ่นซื้ออั่น75โอ้ย79เนาะ
อืม
ครับ
79เพราะว่าเพิ่นเป็นเพิ่นเทพเพิ่นต้องตีเก้าแหม
เออๆๆๆอืม
โอ้
เพราะว่าเจ้าของเป็นคนแบกต้องตี สี่
เออ
สี่เก้านำนะ
อืม
49
คิดว่า
เออ
ครับ
เออ
97ก็เอานำเนาะ
โอ้
คิด
ตัว
คันเป็น
ว่า
เก่า
สามตัวก็479
แม่นตีเอา
เออแล้วเราก็ให้ไปตัดเลขสองตัวเอาเออเอา
จ้าตีเอา
โอ้ 479
คือ 479
เออใช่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 
อืม ไปตัดเลขสองตัวเอา
ครับผม
อืมเพราะว่ามันจะได้ง่ายใช่ไหมอืม
อันนี้ก็คือคุณป้าฝันแม่นหรือคุณแม่ฝันแม่นนะครับ
อืมอืม
ใน
เออ
ผม
งวดที่สี่แล้วจ้ะ
งวดที่สี่เข้ามาแล้วเด้อครับเด้อ
ครับผมตามหากันจนพบนะครับ
อืม
จ้ะ
ตามหามานานละ
อืม
FC ก็ให้ตามหานาน
อืม
คุณแม่ฝันแม่นคุณป้าฝันแม่นนี่นะครับโอ้ก็ได้เจอจนได้
เออ อืม
เกือบ FC บางท่าน ท่าน แนะนำมาครับก็เลยรู้จักเงี้ยครับ
เออเพราะว่า FC แนะนำมาก็เลยรู้จักก็เลยได้ติดตามหา
ใช่ครับก็เลยได้ตามถึงบ้านเลยครับผม
อืมอืม ตามฮอดบ้านจนค่ำเนาะค่อยมาเห็นเนาะ
ไว้
อืม
ก็ถือว่าได้โชคดี
อาๆก็เลยมีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์และสอบถามได้ฟังจากปากนะครับเว้าง่ายๆว่าฟังจากปากเพิ่นเนาะครับนะให้เพิ่นเว้า
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
ให้ฟังด้วยความจริงครับนะอันนี้ก็ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้ออ่า
คุณ แม่ฝันแม่นหรือป้าฝันแม่นของเรานะครับผม
อืม
ย้ำความฝันอีกสักรอบนะครับเผื่อจะให้ FC ไป
เออวิเคราะห์
วิเคราะห์ไปแปลนะครับผม
เออ
เอางวดนี้แล้วเนาะ
งวดนี้แหละครับงวดนี้นะครับ
จ้ะงวด
งวดนี้ละอืม
งวด
นี้ล่ะแรก
เออ
ครับผมครับ
เลย
เออ
ฝันว่าเทวดาเพิ่นโปรดเอาอิหยังให้ โปรดเป็นเงินนี่ล่ะ
โปรยเงิน
โปรยเงิน
โปรยเงินโปรยมีแต่เงินทั้งนั้น
เออ
ครับผม
เออๆๆห่อเป็นน้อยๆบ่โอ้
เออ
อืม เออ หว่านลงมาให้เนาะ
เพิ่นน่ะโปรยลงโปรยลงหลายเต็มขี้ดินนี่ล่ะ
เออๆเออๆ
เจ้าของก็เก็บใส่กระตา
จ้ะ เออ เออ
ใกล้สิเบิดแล้วเพิ่นก็โปรยลงอีก
ครับ
เอออืม
จ้า
อืม
โปรยลงสามเที่ย
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ลงมาหา
อืม
มาเว้า
อืม
เราก็เว้านำเพิ่นบ่เป็นเพิ่นก็สอน <laughs> ความเว้าเนาะ
เออ เออเออ อืม
เพิ่นก็ว่าเว้าเพคะตั่วว่าซั้น
เออ
ไปคะ
อืม
ก็เลยเว้านำเพิ่นเพคะ
อืม
เพิ่นว่ามาแบกอั่นปู่ไปไว้พู้นดูว่าซั้น
อืม
ก็เลยได้แบกเพิ่นนั่นหามคือจั่งอั่น
เออเออ
ในวังหั้นนะ
โอ
ครั้บ
เสลียงอืมอืมอืม
เออเออแบกไปน่ะมีคนแบกนำอยู่เดะ
เออเออ เออเออ
ทางหลังหั้นน่ะจักแม่นไผผู้ชายนี่ล่ะ
เออ โอ้อยู่ข้างหลังมีคนแบกนำอยู่
แต่บ่รู้จักเออบ่แม่นบ่รู้จักทาง
แบบจักคนเนาะค่ะ
อืม
อื่นนะ
โอ
แบกกั้นกี่คนครับ
จ้า เราแบกแบบว่าหามหั้นน่ะ
โอ
เออเออเออเจ้าอ้ยู่ข้างหน้าข้างหลัง
เออ ข้อยออกทางหน้าหมู่เพี้ย
โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นบ่เอาเอา
มีจักคน
เออ
เอาเออเออเออ
บัดนี้ แบกกันจักคน
ก็แบกผู้ชายอั่น อีกสองคนเนาะ
อืม
สองคนบ่
อืมแต่ว่าข้อยแบกทางหน้าผู้เดียวเดะ
อืม
อืมผู้ชายอยู่ข้างหลังสอง
ทั้งหน้าเป็นผู้หญิงข้างหลังเป็นผู้ชาย
อืม
อืมอืม
แต่ว่าแบกไปได้จั่งใดเนี่ยจับทั้งสองข้างน่ะ
เออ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 
มันมีไม้สองอันแม่นบ่
เออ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 
ครับ
อันเจ้าของรู้สึกว่าหนักหนักว่าสิไปไส คือเอาไปไกลแท้ว่าสิวางไว้หั้นบ่แม่นว่าซั้นสิไปวางไว้หม้องเก่าโค้งมาว่าซั้น
อืม เออนั่นเห็นบ่
นั่นน่ะ
อา แสดงว่าสี่นำหน้าห้าอยู่หลัง
จั่งซั้นล่ะตีเบิ่งดูหมู่เจ้า
อืม
อืม เมื่อกี้เขาติ
ผู้เฒ่าเด้
เอาผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่า
อืม
495 จังซี่บ่
เออเออเป็นผู้เฒ่าแม่นบ่
พูดเฒ่าแหน่ส่ำพ่อนี่ล่ะ
โอ
เป็นรุ่น้นี้ล่ะ
เออ
ตีเป็นตัวไหนครับ
อืม
495
ๆเออตัวเก่านี่มันสิ
ก็สี่สี่เจ็ดเก้า
แต่ว่าข้อยเบิ่งในอั่น
เออ479
เปิดเบิ่ง
บ่สี่ห้าบ่
เปิดเบิ่งในอันนั้นมันมีอั่นมี89ก็มีเดะ
อืม เออ
เอาไอ้
มี 79ก็
อืม
79ก็มี
ครับ
เออๆ
29ก็มี
ครับผม
อืมๆ
เพราะว่าอยู่ในอั่น ใบอันข้อยอ่านอยู่น่ะ
ครับ
เออๆๆ
ใบความฝันน่ะ
เออๆๆแต่ว่าตัวมักนี่
โอ้
เพราะว่าอั่น
เรามัก ตัวใดตัวเรามักตัวใด
ครับเอาที่แม่มักนะครับที่แม่แปลเลยนะครับ
เออมักเลย เออๆแปลเลย
พูดได้บ่
94
เก้าสี่
94
คือกันเนาะ
แม่น
ครับ
ลูกกัน
แต่ว่าเพิ่นว่าให้
คันว่าตัวเก่านี่เอา79 ตัวเก่าน่ะ
โอ้ตัวเก่า 79เนาะโอ้แค่นั้นล่ะ
เก้าสี่กับ79
เออ
จ้า
ครับผม
94 79 เอาอันนี้ก็
อืมเนาะอันนี้ก็คือได้บทสรุปแล้ว
คันมันเออ อืมนะ
เขามาจังหวัดละค่ะน้องแม่
อืม
สี่งวดนี่น่ะ
งวดนี้งวดที่สี่
เอ อ
เอออันที่4แล้วอืม
อืม
94กับ79
จ้า
อืม
ครับผม
แต่ก็มาฝันนั่นเลขออกยามใดมาต่องวดทุกเที่ย
ต่องวดเลยใช่ไหมครับ
อืมอืม
จ้าก็เว้าให้แต่แฟนฟังแฟนก็เสยเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
เออ
อันนี้ก็ตามถึงบ้านเลยนะครับ
อืม
อืม อืม
อืม
บัดนี้เราก็ได้ ฟังจากคุณป้าฝันดีเนาะครับเนาะ
ครับ
เออฝันดีฝันแม่นเข้ามาสามงวด
งวดนี้งวดที่สี่
ติดงวดนี้งวดที่สี่ก็มาตามต่อเด้อครับเด้อ FC ครับ เพราะว่าจั่งใดจั่งใดก็ตามหาคุณป้าจนเจอแล้วนะครับเนาะ
ครับ
มื้อเลขสิออกเพิ่นสิมาซ้ำอีกเดะ
โอ
อื้
แล้วเพิ่นสิมาย้ำอีกทีหนึ่งแม่นบ่
ม
แม่น
อืมเอาเราสิตามต่อ
คือจั่งเจ็ดอัน75นั่นเพิ่นก็มาย้ำเดะ
อืม
ครับ
เป็นจระเข้มาคาบขาเดะ
อื
ครับ
มเอาบาดนี้เราได้ตัวนี้ไป
อืม เราก็บ่คิดว่ามันสิออกเราก็ตีอยู่ว่าเลขอัน75 75อยู่
อืม
ครับ
แต่บ่มีสนใจก็บอกผู้อื่นเพิ่นซื้อเอาดอกว่า
อืม
อืมอืมครับ
ครับผม 94กับ 79นะครับ
อืม 94กับ79 อ้าวนี่นะครับเนาะบัดนี้
อื ม แล้วสามตัวมีไหมครับ
สามตัวนี่เอาสองใส่เด้อ
สอง
จ้ะ
279อย่างนี้แหละครับ
จ้ะเพราะว่าเราเปิดเบิ่งในใบนั่นน่ะ ในความใบความฝันน่ะ
อืม
294 หรือว่า279
ไล่ 279
279นะ
279
จ้ะ
ครับผม สามตัวก็279นะครับ
อืม
ก็คือย้ำชัดๆและสองตัว 37 279
เออ เออ
แล้วก็สองตัวก็คือ 94
เออ 94
โอเคครับผม
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวทางของ แม่ฝันแม่นหรือว่าป้าฝันแม่นนะครับผม
อา
ครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับครับ